เราจะต้องยกเลิกแบงค์พันเพราะการทุจริตในสมัยนี้
ไอ้เหี้ยนี่ก็
นี่มา
เขาจ่ายเงินด้วยแบงค์พันกันทั้งนั้น
จับอะไรของพี่
จ่ายด้วยโทรศัพท์ไอสัตว์
แล้วมันจะต่างยังไงกับจ่ายด้วยนาฬิกาปาติกฟิลิปหรือว่าที่ดินคอนโดมิเนียมและลดราคาห้าสิบล้านครับ
เสียงแหลมทำไม
หลอนไงพี่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาว่ะนิโกะมิ
เฮ้ย
สายตีเลสโก
เฮ้ยเนี่ยกูมาเจอแรนดอมแล้วก็กดกันอย่างไว
NaKaMa
เดี๋ยวผมกางให้พี่ไปกับแคทบอยก็ได้
<laughs> ให้กูกลางง่ายกว่าปะงั้นอะ
กางง่ายกว่าผมแบกได้
โอ้ยให้กูเล่นเลย เอ ดี ไง
พี่จะโดนผม <laughs> อยากลองอยากลองไอแคทบอยยูมิปะล่ะพี่จะได้รู้ว่ายูมิผมเล่นเก่งขนาดไหนไปเล่นเร็วดีกว่าช่วงนี้
เชี่ยมันออกโยมูว่ะโยมูคอลเลกเตอร์นี่แหละ
ใส่ต้องการ
เออผมเจอใครรักจิน
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop
เอ้ยผมไม่ชอบผมชอบรัก
เราโดนลักจินนะมหากรรมการโป๊ก
มันเข้าแม่งแต่เข้าเขาเรียกว่าเข้าไม่โดนก็แตกกันนะ
ยากเกิน
แต่ก็ต้องเข้าอยู่ดีปะถ้าไม่เข้าก็ ไอที่นั่นก็อีใส่อีใส่อยู่นั่นแหละ
เวลสองก็แค่ลองเวลสองอะก็ลองเวล W มาไล่ยิงไงคิวไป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 พี่แพ้แล้วแมวโกดมา
ฟอร์จูนยอมมาทำเหี้ยอะไรมึงจะกดอันติแล้วก็วิ่งไล่ยิงไงสัตว์
เออเนี่ยนี่แหละคนดูได้ยัง
<laughs> ก็กดกดกดโกด W Q วิ่งไล่ไงไม่ชอบไง
เออกดโกด W
โอ้ยติงตองเหี้ย
หมายถึงกดโกติงตอง
เฮียคนดู
เหี้ยคนดูเนี่ยไอ้สัตว์
ติงตองไอ้สัตว์จินยังเอามาเลย
มันจริงไงมันตัวมันตัวไล่ยิงไงเหมือนอาเฟมันเอามาไงมันเอามาไล่ไง
แต่จินมันวิ่งเร็วไง
เข่าพวกมึงงอกหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย แม่งน่าจะกวนตีนนะเฉยกูว่าส่ง
ก็ผมว่าอันนี้อันนี้ไอ
แต่
อันแรกอาจจะไม่กวนตีนอันนี้อาจจะกวนตีนอันแรกที่ถามว่าทำไมพี่ไม่เอาโกดมาอันนั้นอาจจะไม่นะอาจจะพูดทักพูดเฉยๆว่า
ไม่พี่ยิงแรงจัง
ลิง passive ไง
ไม่เล่นนาน
passive เลิฟแท็กอะ
ก็ยายามนะสี่อะไรไอ้หนุ่ม แปดคุ้มละ
เขาจะช่วย
ไม่คุ้มตรงที่รักแม่งแรงนี่แหละพี่
ได้แฟด
พี่
แล้วใครเฟิร์สบัตอ๋อเรา จินเขาก็ไม่ถอยไม่เลยนะตอนแค่บอยเบลสอง
คือผมรอพี่ยิงคลิปตอนนั้นอยู่ว่าจะตายเมื่อไหร่ผมมองอยู่แล้วเข้าอย่างไว
ไม่เหมือนมันรอ มันรอไอ้นี่มั้ง
ป่าอยู่ไหนวะผมไม่รู้ผมอยากเข้าอีกหน้าป้อมอีกสักนิดนึงอีกรอบ
แล้วก็เซฟมา
ผมผมกลัวโดดเข้าแล้วมันมันมา
ไงเราก็วิ่งไปปูตอนนี้ไงว่างจัดไอ้เหี้ย
ได้นะได้นะเพราะว่า
น่าจะบอดนะมันน่าจะบอดนะ
ว่างจัดไอ้เหี้ยมีอะไรทำ ไปมันดักนี้มันดักนี้
มันต้องวิ่งเข้าศัตรูไง
โอเคไม่ได้
มันมันบอดเหมือนจะเดินมาบอดพี่ เอ้ยเชี่ย
อืม ไม่ถึง
โอเค
อ้าวแต่ตันถึง
แรงนะเว้ย
โอ้ย
E บวก Q ไอเนี่ยแรงนะ
โอ้พี่ตายอยู่ดีคุยทำไมผมหลบเดลี่ฟูเลตไม่ได้วะคิดว่ากูเอี้ยวสวยแล้วนะ แฟดแล้วเพื่อนหมอเนี่ย บอลต้องเข้าเลยบอย
ไอ้สัส
เวนมาแล้วนะเวนไม่โกดไล่เราโกดเด้เออไอเฮียมันมีสเปลแล้ว
แล้วมันเดินอ้อมด้วยนะ
เออไอ้สัตว์ มาอยู่มาอยู่ขอไอซิดด้วย
ได้แล้วยังไงก็ได้เพราะมันโกงได้แล้วนะ
ขอเออไอเฮียผมครับกลัวเขาไม่มีสเปลแล้วกว่าจะโกดไอเฮียเกวนเมื่อกี้ ไอสัตว์
อะไรอ่ะน้อง
เฮียเป็น solo queue
น้องไหวเปล่า
ไม่บนสองศูนย์แล้วอะแล้วไซออนเคิลคืออะไร
พี่ก็ดูไซออนมันออกของ
ไซออนในนี่ไงไซออนสาย
ใส่ต่อยบ้าน
สายตีบ้านไม่ใช่อ่ะมันไม่เชิงตีบ้านหรอกพี่มันเล่นปกติของมันแหละมันจะมีพวกมีคนเล่นเก่งๆอยู่คนหนึ่งฝรั่งอยู่คนหนึ่งชื่อไม่รู้จำชื่อไม่ได้ผมเห็นไอ้นี่มันลอยไฮไลท์มันบ่อย
ให้ร้อย
อ้าวตายหาละ
นี่ไงชัดดาวแล้ว
ไม่อยากขับบ้าน หาย
ไอ้ที่น็อกไปไหนเนี่ย
เอฟอะ
ไม่รู้เวลห้าเวลห้าแล้วก็วิ่งเข้า
เอฟก็หายนะ
เนี่ยผมไม่กล้าบวกแล้วเนี่ยยังมีทั้ง ที เอฟ มีทั้งน็อกเทิร์นเหี้ยน็อกอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ช่วยด้วย
เออเฮียเล่นยากสัตว์คนดูดูดิแค่มีแค่น็อกกูเล่นไม่ได้แล้วล่ะ
คือผมไม่ได้กลัวไอ้เชี่ยรักนะผมกลัวน็อก
ก็ไอ้เฮียน็อกเนี่ยแหละพุ่งเข้าไปแล้วน็อกอาร์มา
มันหกแล้วอ่ะคือมัน
กลางให้งี้กลาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่
มันจะไม่ใช่ได้ไงวะไอ้เฮีย
จริงพี่ไป พอแล้วพี่ผมไม่มีอะไรแล้ว
มันจะไม่ใช่ได้ไงเพราะว่ากูยืนหน้าป้อมแล้วมันไม่บินมา
อาจจะบนไง
ป้อมยิงไอ้โง่ <laughs> อย่างโง่ไอ้เฮียกูมีฮิวฮัลโหล นี่ไงพี่ไม่เอาโกดมานี่ไง แฟดมายิงกูนัดสี่แต่กูฮิวสวน
ไอ้รักกันแหลมรักกันแหลมแหลมมาถูกเพราะว่ามันอาจจะมีเออใช่แต่แต่พอน็อกเทิร์นมันเข้าอ่ะ
ว่ะ ไม่มันแหลมถูกแล้วเพราะเผื่อแบบ มันน่าจะมันน่าจะคิดว่าเราน็อกเทิร์นเข้าไง
เออคือผมแบบเดาแล้วเราอยู่หน้าป้อมน็อกเทิร์นไม่น่ามาอยู่แล้วไงผมเลยอ่ะไอ้เหี้ยนี่แหลมละ
เวทนี้ทิ้งได้เลย ไป เอ่อสเปลแล้วครับสองคอลเลกเตอร์ใช่ใช่รอโยมูลกี่เรียบร้อยเลยอะปิดไฟแล้วชัวร์ว่าน็อกไม่มาอย่ารักแตกเลย
หายแล้วจ้าเหี้ยเขาเชิงหนาทำเป็นตัวย
กูเหรอ
ไม่รู้ผมหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อ๋อบน
แต่โธ่ ปิดไฟแล้วบอกว่าไม่ใช่ร่างกูกูไปละ <laughs> นี่โคตรไว
<laughs> ขอแค่ไม่ใช่ล่าง
ถึงใช่ร่างเมื่อกี้ผมก็สวนด้วยผมรออยู่ว่าน็อกจะเข้าไหมถ้าน็อกเข้าผมก็สวนดิ สวนน็อกอะ เพราะเรามีเกวนอยู่แล้วไงมันสามสามอ่ะ
อุ้ยสัตว์ผมโดนเหรอ
เฮ้ยมันเปิดนะ
โอเคกูตายละ ครับเลย สองอติอะ ถือว่ารอได้สวยใช่เหรอวะ <laughs> ผมก็ว่าทำไมจินมันเดินแปลกๆ
โดนแน่นอน
minion แบบทั้ง wave อะเมื่อกี้เรียกว่าทั้ง wave นะมันพยายามวิ่งมายิงกูไอ้สัตว์
ผมเลยเมื่อกี้พี่อันติแล้วเคลียร์เวฟมันจะมาติ๊กช่วยมังกรเลย
ไม่ช่วยอยากได้เพจ ทำตัวเหมือนเฮียเว่นไง <laughs> กูเคยอยู่เฮียเรียกเฮียเว่นจบไม่เอาเจ้าเพจเว่นเป็นอย่างนี้เลยจำได้ดี
ที่เล่นบนโดนยำแล้ววะ
มังกรแรกมันเอาง่ายไง
คุยอะไรเย็ดแม่
เชียมังกรตัวแรกมันฆ่าง่ายเกินไง
แต่เกวนเป็นงานเนี่ยแบบเก็บปากเขาอยู่บนมันอยู่ล่าง
เวนจะมาปะเนี่ยฮัลโหลมึงฟาร์มเลยสัตว์
ไปไปมันติ๊กอยู่
กูติ๊กอันนั้นอะ
ไม่ใช่นะกามาติก
ติ๊กมันติ๊ก
เวนไม่มา wave นี้ wave หมดแล้วลูก โอ้ไอสัตว์ เอาแล้วแม่งไปแล้วน่ะ พี่ชาย ไหนบอกเป็นเป็น
เกินเป็นที่แปลว่า
ไอ้เหี้ย wave หมดแล้วเมื่อกี้
ไม่มันเอากบอยู่ไง
ก็เห็นแล้วคือมันต้องเลือกไงว่ามันจะทำอะไรเฮ้ยล่างเหรอ
เอ่อห้าห้าวิเข้าได้นะพี่
เดี๋ยวผมว่าไปนะ
ไม่ไม่ไม่เสียงไซออนอยู่ไหน
แต่ผมไม่เห็นเนาะโอ้เออว่ะ
น่าจะบน
นี่ไงไอ้สัตว์
ล่าง
<laughs> กูถึงไม่กล้าเข้าไง
เออว่าเออเออ
ไอ้เหี้ยเสียงมาอย่างไกลเลย
ดีนะผมห้าวิ
เฮ้ยมันทีพี
พี่กลับแล้ว
แบบเสียงแบบชัดมากแล้วแบบอยู่ไหนแล้วไม่ตัวมึงไม่โผล่สักทีเมื่อกี้มันล่อให้เราเข้าอย่างนั้นนะ
แต่น็อก เออไม่รู้ผมรอห้าวิแล้วอ่ะผมพลาดแล้วไงผมพลาดแล้วไม่มีผมผมต้องเข้าต่อแล้วที่น็อกอยู่ไหนวะเอาแม่ง
ไม่ต้องกลัว
โอ้ย
มันจะอยู่ล่าง
อยู่กูเลยแหละน็อกอะเรียบร้อยกูตาย เข้าแม่ง
เขาไม่เลย
เอาหัวเลยทีเอฟอยู่นะ
เข้าแม่ง
เอาได้
ไม่แค่ว่ามันเข้าเร็วเกินเพื่อนจะไม่ถึงเลย ยี่เพื่อนอยู่อย่างไกลไอ้สัตว์ คุย
เข่าแม่ง
เพื่อนอยู่นี่ไอ้เหี้ย คนดู ไอ้สัตว์ไปกลางแล้วไอ้เหี้ย
ไม่อะไรเรียนผม
โทษเหี้ยแคทบอยหน่อยสัตว์เข้าเฉย เล่นละเอียดมาตั้งนานไอ้สัตว์โยนเฉยตัวเองอุตส่าห์บอกมีทั้งน็อกมีทั้งเทียบเล่นยากไอ้เหี้ยเข้าแม่ง
นี่ คือจิน
สัตว์
มันไร
เหลือจะเชื่อ
เข้าแม่งดีเฮีย
นี่ไงน็อกปิดไฟเทียบเปิดเออดิไม่เห็นห่าเลยเลยลักไปแล้วเอ้ยลักกำลังขึ้นไปเห็นปะปิดหลังอยู่อะ โอ้โหเรียบร้อยกูเดินผ่านวอร์ดมากูนี่แหละไอ้สัตว์
เข้าใครวะ ผมมองไม่เห็นพี่
แอะ น่าจะวอร์ดตรงนี้ เดินมาปุ๊บแม่งอาเข้ากูตายเลย เฮ้ย
เฮ้ย
What are you doing? What are you doing?
เฮ้ย อันนี้เฮ้ยจริง
ไอ้จินโดน
<laughs> What are you doing, bro?
พี่เกวนคงก็พี่เกวนคงตกใจเหมือนกันนะว่าไอ้ที่แบบว่า
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยถ้าได้อีกทีนึงอะเมื่อกี้
โอ้ย อุ้ยไม่ตายเหรอเออ
ไม่ใส่ออนหรือนี้เว้น
ผมไปแล้วผมดันไม่ได้ เฮ้ย
อ้าวจุกตายเลย
มี damage
ยังมีแต่คนรักกูสักกูไปแล้วอู้หู ไอ้เทียพิกนายละไอ้เฮียเปิดไฟมาไพ่ทองใส่หัวกูดีน็อกไม่มาด้วยน็อกน่าจะในป่าล่าง
มันพุ่งใส่ผมด้วย <laughs> ไม่พุ่งใส่เกวนเพราะพุ่งไม่ได้เกวนมันเปิดไอ้นั่นอยู่ skill หลบ
เนี่ยคาเซนเต้เมื่อไหร่ออก
ยี่พี่เดินคนเดียวไม่ได้โดนน็อกเทิร์นเอ้แต่เมื่อกี้มันเพิ่งปิดไฟนี่หว่า มันมีน้องจูนผมดันไปไหนไม่ได้เลยครับเต้มันซัดแล้วนะ ไปไปไป ไหนวะ ยี่นั่นแฟดใช่ไหมเมื่อกี้
เออกินเป็ดไปแล้วอืม
เทียบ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 เดินขึ้นไปเทียบ
ไม่มันมันมันไม่น่าทำอะไรได้โลมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าอยู่คนเดียวได้
เออไปอยู่เพื่อน ซอนมานะ เดี๋ยวนะซอนมันออกอันนั้นกันเหรอ
เชื่อมาร์ค
เออ
ไม่รู้ โอเค
ว่าไม่เปิดไอออนสักทีวะสัส
คือผมไม่รู้ว่าพี่จะเอาด้วยซ้ำ
ไม่ตัวมันบางอ่ะ มึงไม่กระโดดไม่ตันไม่อะไรสักอย่างกูก็ไขไปดิ
<laughs> ก็ผมคิดว่าพี่จะไม่เอาก็เลยไม่เข้า
ไอ้เหี้ย ตัวแม่งบางอะแต่ห่า เว้ย แฟด กินไม่มีแฟดนะ
โอ้โห
วิ
เจอฟอร์ไปตาย
เว้นโดนตันอะไรอ่ะ
เทียบไง
อ๋อโถแม่งอย่างบางเราสื่อสารกันไม่ดีก็กูเล่นเอดีกูขายอยู่ไอ้สัตว์ไปในจินโนแฟดครับ
นี่ทีเอสเสือกมาดักรออยู่ล่าง ต้องมึงวาร์ปที่อะไรอ่ะ
อ๋อมีคนซ้อนนี่ไงวะพี่อะไร
เชี่ยแม่งแฟดหลบ
มีคนซ้อนอยู่นี่ไง
แม่งแฟดหลบ
นี่คาเซนเต้อะอ๋อทีเหอะไอ้สัตว์ ไม่มีตัวแข่ง
แม่งอยู่หมดเลยนี่หว่าไอ้เฮียน็อกเทิร์นก็อยู่
เทิร์นอยู่ตอนแรกอยู่กลางพุ่งมา
เมื่อไหร่พี่ชายเขาจะมาออกกับเราคือวะ
แยกดันอยู่ฟิโอล่า
เออไม่มีคนยืนให้อ่ะคนแบบเช็คพุ่มโดน damage อ่ะ
ไป
เชื่อไอบอลเกือบรับได้
เฮียจินทำอะไรอ่ะไอ้เฮียจินทำอะไร ไอ้สัตว์ อ้ากูอีกแล้ว ฝากด้วยที่เหลือ ฝากนายด้วยสวย
อ้าวโอเคได้อยู่
เฮียจินทำอะไรเมื่อกี้
เดินยึกยักอยู่
<laughs> ยึกเฮียอะไรติ๊งต้องไอ้สัตว์ยืนโดน
<laughs> เดินยึกยักแน่ตี
Bullet Time กูตาย คุ้มครับสี่แลกหนึ่ง บอลลอนได้ละเบื่อน็อกว่าไม่ให้เคยให้พี่กูเล่นเลยเป็นอย่างเงี้ยแหละน็อกเทิร์นอ่ะผมเล่นน็อกเทิร์นผมก็พุ่งใส่เอดีเขาทำถูกแล้ว แค่ว่าเขาจะทำยังไงต่อกับสิ่งที่เหลืออยู่แค่นั้นเอง
เฮ้ยเฮียแม่งอยู่เยอะจังวะศาสตร์โอ้โหไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้เดินเลยศาสตร์
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเฮียกับโดนลัด
ศาสตร์ก็นึกว่าจะมีแค่ตัวสองตัว
อ้าวแต่โดนลัดด้วยกู ไปละ
ขอนี้แบบเฟเกอร์ปุ๊บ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 
ห่วยเอ้ยเราแม่งเล็กตรงป้อมผมหลบไปนอกปากไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ยี่เสียบอย
นี่ไงได้หมดเลย
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ทิมแล้วโอ้ย
โดนสโลอยู่อะโดนนะ
พี่ก็จะเอาให้ได้ เหลือกี่คนเนี่ยบอลลอนเหลือเวนคนเดียว เอาเวนมึงตีเลงั้นกูก็ไม่ได้เลดิควายเอ้ยอะไรอะนั้นอะ
อุ้ย
โอ้ยสัตว์เข้ากูได้แหละ
มองไม่เห็นว่ะ ทีมน้องเขาก็บุกบ่อยๆนะ กินนึกว่าน็อกเทิร์นปิดแล้วเทียบจะลงหัวกูแล้วไอ้สัตว์ไม่ลง
ยังเข้าแคทบอยทำเชี่ยดูน็อกเทิร์น
แน่จริงมึงตั้งเอาตี
ยิงสวนเลย
<laughs> ยิงเอาตีสวนแม่งนี่แหละไอ้สัตว์ แน่จริงมึงลองตั้งเอาตีดิ
ที่ผมไม่ชอบสแกนวอร์ดใหม่เลยพี่
เหี้ยไปแล้วกลัว ขอก้อนหินด้วยเว้นขอฟาร์มหน่อย
ดันไปดิตัวอะไรวะ
ควายเนี่ยใครกะ
อยู่บน
อ๋อโอเคฟาร์มแล้วพี่กลับรอ reset มังกรนะมานานหมดแล้ว
ไม่ทันหรอก ก็อยากให้กลับได้ปะ
ไม่ทันนะ เย็ดเค
อะไรอ่ะ
ยูซีว่ะ
กูไปปุ๊บ
<laughs> เฮ้ยมันตามคาเต้กันเราไปรับเว้นคาเต้กันเราไปรับ โอ้โหเฮียเยอะตรงไหนวะ
ล่าง
อ้าวแล้วคาเต้กู เป็นมันจะอีลงไปแล้วน่ะเป็นไง
อย่าวิ่งแวตี้อีอาตี้
โอ้โหเว้ย
<laughs> ถ่ายยากวะ
เฮ้ยหลบหลบหลบเจ็บเจ็บ
หลบอะไรอ่ะ
ถ้ากูอย่างยากไอ้เหี้ย จบได้ป่าวะไม่น่าได้ปะ ลางลางกูไม่อีได้กูแฟดอาร์เลยสัตว์ รอบนี้ต้องกลับเลย ไปไก่ปู นี่คือทางที่ safe ที่สุดกูไปละ ได้สเตเล็กพุทละผมไม่เอ็ดออฟไนท์ดีกว่าเอ็ดออฟไนท์มันกันไอ้นี่ได้นี่ปิดอะไรวะปิดไฟ
ตาบอดตาบอดเนาะ
น็อกเทิร์นอะ เออ
ใครวะ
ไม่รู้อะ
อ๋อกู
<laughs>
โอเค
เทปทำอะไรเทปเทปเห็นตัวเองหรือเปล่าจ๊ะ เห็นตัวเองหรือเปล่าจ๊ะ เอ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
อ ไม่เอาเจ็บไอ้เหี้ย
ที่มันรู้แล้วว่าผมเก่งสุดมันเลยฆ่าผมก่อน
ดีแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งโถมใส่ผมสามตัวไอ้สัตว์
ให้กูได้ยิงให้กูได้เล่นบ้าง ก่อนหน้านั้นกูโดนแบบเมื่อกี้ตลอดเลยโถมสามอ่ะ ไอเว้นเป็นไม่รอมึงอ่ะ
เอาเลสกับ
อย่า
เอดีกากไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาเลสให้
<laughs> กากคุยอะไรเมื่อกี้ยังแบกชอบเขาบอกชอบความใครว่าอ๋อกูเอง <laughs> เว้นอยู่ไหนอะออกมาละ
อุ้ยเฮ้ยเหี้ยอ้าวมาดิสัตว์
เหี้ยโอ้โห
<laughs> เอามาดิสัตว์ มาดิสัตว์มาดิสัตว์
เหี้ยกูอยู่เป็นสิบ
มันก็เปิดไฟมันก็ต้องเห็นแล้วปะ
อ่ามันปิดก่อน
ไม่ไม่
หมายถึงว่ามันปิดมันแบบ
ไม่ฮะ
double R เข้าใจปะ double R ใส่ไอเว้นเลยอะโดยที่ไม่สน
อ๋อ ไม่มันควรจะเช็คมันควรจะเช็คก่อน
เหี้ย
มันไม่เช็ค
ว่าเหมือนกดอ่ะเออ
มัน double R ใส่เว้น
คือทวิต
มันเห็นกูแล้วมันใส่เลย
เลย
ทวิตจะต้องเปิดให้เอ้ไม่น็อกเทิร์นต้องรอทวิตนิดหนึ่งว่าเปิดแล้วเจอใครไหมถ้าไม่เจอก็เออค่อยว่ากัน
ใช่ แล้วเจอกูอยู่ข้างหลังไงไอสัตว์เรียบร้อย
ไอ้ไอ้เหี้ยคาเซเต้ขี้โกงไอ้สัตว์เหี้ยตัวแทงคุยอะไรสองหนึ่งได้วะสัตว์
<laughs> ปกติแล้ววะ
ผมถามหน่อยไอ้เหี้ยมันมีเกมนี้มีแทงตัวเหี้ยอะไรที่สองหนึ่งได้บ้างไอ้เหี้ยจินกับไซออนเอดีเลยออนผมก็ยังสองหนึ่งไม่ได้เท่าเร็วขนาดนั้นเลยนะอันนี้มันแป๊บเดียวเองเลย
ออนไงออนออน โอ้ย อ้า เฉยๆอะน้องๆ
ช็อตนี้ต้องให้ตอนเอามังกรของโอเว่นเลยฮะโหดมาก
จริง
เทคนิคแบบว่าให้ให้เขาเท skill ให้หมดก่อนไม่ยอมตีผมใจแข็งกว่า
เอ็ดบวกเร็ว
ขอดู damage ผมหน่อยเคสองหก
แรปเปอร์คนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อะไรอะจินหมื่นสี่เองโอ้ยกูไม่เคยเห็นจินเข้าไฟเลยเหี้ย ทีมแม่งเหมือนเล่นกัน
อยู่กับคาเซนเต้
เล่นกันสามคนอะอะไรนะ
อยู่คาเซนเต้
แล้วจีนออกน้ำตามาชิ้นนั้นคืออะไรวะน่ะ
<laughs> ร้องไห้
ไม่มันเหมือนจะขึ้นใน
มันร้องไห้เราไม่เล่น
<laughs> อนาโซเน่